ตัวแรกครับ ตัวนี้สวยครับผมคัดไว้นะครับผม เป็นลายแตกนะครับ ลายแตก คู่เก่งนกตัวนี้ครับเป็นนกที่คู่เก่งนะครับ เสียงกลางๆขึ้นไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม นกเขาใหญ่ปล่อยครับอาจารย์ นี่ก็วันอาทิตย์ครับผมเสาร์วันอาทิตย์ครับ สิมาเปิดแบงนกนะครับผมมีน้องๆมีอาจารย์นะครับ มีเซียนรุ่นใหม่ถามมาว่ามีนกคัดบ่ครับผมคัดดีๆนะครับ สิไปซ้ำเป็นนกตอนะครับเพิ่นว่านะครับเนาะ ก็สิมาเปิดนะครับสองตัวนะครับผม คัดไว้นะครับ มาเบิ่งครับผมลายยังสวยนะครับ ตัวแรกครับ ตัวนี้สวยครับผมคัดไว้นะครับผม เป็นลายแตกนะครับ ลายแตก คู่เก่งนกตัวนี้ครับเป็นนกที่คู่เก่งนะครับ เสียงกลางๆขึ้นไปนะครับผม หน้าตารอเหลานะครับ แต่ไม่รู้ว่าขี้กุ๊กนะครับตัวนี้เห็นมันเข่ามากกับคู่เก่งนะครับตัวนี้ เรียกคู่เรียกคู่นะครับ คารมก็ถือว่าใส่ได้ครับผม เชื่องนะครับ นี่ครับ ลายเส้นหลังนะครับ คู่กันแบบ สวยครับนกตัวนี้ครับผม เส้นหลังนี่ชัดเจนนะครับ ลายแตก กับเส้นหลังสิคู่กันนะครับผม นะครับ เส้นหลังคู่กลางมาเลยนะครับผม เส้นดำนะครับ เสียงมวนตัวนี้ครับผม เป็นนกคู่เก่งเสียนสอหลายนะครับ ก็ซอยข้อกับ ลามนะครับผมลงไปยาวๆนะครับยาวครับ หน้าตารอเหลาคัดไว้ครับผมตัวนี้ครับ สนใจก็ทักมาครับลายแตกหมดงามนะครับ ซอยข้อลำลามนะครับตัวนี้ครับ เส้นเส้นหลังแบบคู่กันเลยครับผม ครับเป็นเส้นแบบ ราคาหลักร้อยครับผม คู่หนานกตัวนี้ครับ เอาเบิ่งตัวที่สองครับผมนี่ครับต้นปีนะครับผม ต้นปีนี่เรียกนกเลยนะครับ น่าจะเป็นกุ๊กเดียวนะครับอยู่ป่านะครับเห็น ต้นปีในคู่หนานะครับ ต้นปีเนี่ย ใจใส่ได้นะครับแต่ว่าขานี่ปีขางหนึ่งนะครับบริหักได้ครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นทรงแบบนี้นะครับ ขอบตาขาวนะครับ จังแว่นแก้วเนี่ย เป็นนกสีนวลๆนะครับตัวนี้ครับเป็นแบบ ติวไม่ลวกนะครับ ใจนี่ใส่ได้นะครับตัวนี้ครับ ตีนกต่อจนอยากลบนะครับผม บักหลอดเกือบบ่ไหวนะครับตัวนี้ครับมันตีเลาะซัมมาล่อครับผม นี่ครับขอบตาขาวนะครับ ลายสวย คู่หนานกตัวนี้ครับผม ตวนเป๋นะครับซื้อตวนเป๋ครับผมนี่ครับขาขางซ้ายครับผม เรียกนกแล้วครับอยู่บ้านนี่ครับแต่ว่าบ่ได้ยิน ขันโยนนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงเรียกซื่อๆอยู่ป่านี่ยังโหดครับตัวนี้ครับ ใจสุดๆครับผม มีสองตัวนะครับ ตัวนี้ใจสุดๆนะครับ ใจได้นะครับ ไปต่อไปซ้ำไว้ต่อพะเนียดสบายสบายครับผม เล่นที่หัวใจครับนกอย่าไปหาเล่นแบบ นกจังสั้นจังสี่นะครับขันใจดีแล้วเอาเลยครับผม ผมมักนกใจแบบ ใจมันสูนะครับ มาบ้านก็สองเสมอขันนกตัวนี้ครับ มันเรียกนกนะครับแต่บ่ทันเห็นโยนแต่อยู่ป่าสิเป็นกุกเดียว พอมันเข้าหาเจ้าหลอด มันห่าวนะครับตัวนี้ครับ คุณครับเจ้าหลอดหงอยเลยครับขาลงครับผมช่วงนี้ครับ เจ้าหลอดผมครับผมขาลงในซีหามือนะครับ ครับสองตัวนะครับรอๆนะครับผม ลายตัวนี้สวยนะครับเป็นชัดเจนนะครับผม เป็นหลังคู่ขนานกันตรงเลยครับ นกรอ ครับผม นิ่งๆนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ จะซ้ำมาอีกหน่อยนึงนะครับผมป้านี่คือเร็วนะครับ ตัวนั้นลูกท่วนนะครับผม ลูกป้อนครับ <laughs> ลูกท่วนครับผม ปลาลอยนะครับ อาบน้ำให้ ครับเอาไปซ้ำใหม่ตัวนี้ครับแนะนำเลยครับผมลายแตกโอ้โห กับเบื้องหัวลายครับผม ลายข้อใหญ่ เสียงกลางขึ้นนะครับตัวนี้ นี่สองตัวเนี่ยครับผมเนาะอาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ ค่าหลักร้อยครับผม เป็นกันเองครับผม ครับสบายสบายครับ เอาสองตัวก็ได้นะครับผม นะครับ บอกบุญยากนะครับเนาะ สองตัวก็ คุยกันได้ครับ แพ็คคู่นะครับผม <laughs> ไลน์ผมกับศูนย์เก้าสองห้าศูนย์สี่หกสามหนึ่งหนึ่งนะครับผม โทรก็ได้ ไอ ดี ไลน์ก็ได้ครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม คุยกันง่ายๆครับ คุยกันง่ายกว่าครับ สองตัวนะครับผม สวัสดีครับ